สวัสดีค่ะคุณพิธีกรคิวทอง
ครับผมสวัสดีทุกท่านครั
เออคิวทองจริงไหมคะ
บโอ้โห คิวทองจริงไหมก็เรื่อยๆครับช่วงนี้ยังสนุกมากกับการทำงานทุกงานครับเต็มที่ใส่ร้อยครับ
โอ้โหคือ7 วันบางวันนี่สองสามงานมีชื่อแบม
บางวันมีสองสามงานก็จริงครับบางทีมันเป็นแบบฤกษ์ดีเนอะใช่ครับแล้วก็แบบประจวบเหมาะบางทีคิวก็ได้เอ้ยเช้าเสร็จพอดีบ่ายต่อเอ้ยเย็นได้
อีเวนต์
วันหนึ่งสามงานบางทีก็เคยมีมาแล้ว
เออ
<laughs> ครับผม
มากสุดที่ max เลยค่ะสามงาน
Limit
สามงาน
วันหนึ่ง
ถ้าอีเวนต์นะครับ
ค่ะ
ก็ max สุดละแต่บางทีอาจจะมีใส่พวกแบบ จัดวิทยุแวะไปลงเสียหรืออะไรเงี้ยฮะก็มีบ้าง ครับผม
ซึ่งก็ทุกอย่างก็ยังจัดการได้อยู่
จัดการได้อยู่ใช่ครับคุณพ่อคุณแม่อ๋อคือแบ่งครับแบ่ง part คุณแม่ดูเรื่องอีเวนต์คุณพ่อดูเรื่องออนไลน์ slash บัญชี ใช่แล้วก็
บัญชีเข้าไข่
บัญชีเข้าบริษัทนะแล้วก็คุณกวาง
ค่ะ
ภรรยาก็มาช่วยหน้างาน
ค่ะ
ครับไม่รั่วไหลกระเป๋าซ้ายกระเป๋าขวา
เขาดาว ตารางเขาดาวปีนี้เต็มหรือยัง
ตารางเขาดาวปีนี้ยังโล่งอยู่เลยครับ ไม่รู้ทำไมก็หมายถึงก็มีเช็คมาเรื่อยๆนะฮะแต่ว่าไม่ได้มี confirm ใช่ก็เลยบอกไปตรงนี้แล้วครับเผื่อ on แล้วทันนะฮะติดต่อมาได้ครับ @mcbam นะฮะ31ธันวายังว่างครับผม
เพราะหลายคนรู้สึกว่าแบบแบมรับงานได้แบบหลากหลายมาก
ครับใช่ก็พยายามจะแบบ
ไทยก็ได้อินเตอร์ก็ได้
ใช่ครับสนุกสนุกตรงนี้แหละครับพยายามที่จะรับให้หลากหลายเข้าไว้เมื่อวานก็โทรคมนาคมแห่งชาติ
เออ
<laughs> วันนี้ก็แบบเปิดฮารุดอทชลบุรีอย่างเงี้ยฮะประมาณนั้น
แล้วแบบนี้จะแบบมีเวลาแบ่งไปสวีทบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ย
แบ่งไปสวีทบ้างไหมใช่ไหมฮะ ดีที่มีภรรยาที่เข้าอกเข้าใจมาด้วยทุกงานแล้วก็ เข้าใจว่าเดี๋ยวเรื่องของสวีทเนี่ยเดี๋ยว
ก็ตามงาน
ฮันนีมูนฮันนีมูน
อ่าฮันนีมูนฮันนีมูน
ฮันนีมูนอาจจะช่วงสงกรานต์
อ่าก็คือวางไว้แล้วแต่ว่า
วางไว้แล้ว
ช่วงนี้ขอปั่นก่อน
ใช่ครับช่วงนี้ขอปั่นก่อนคือถ้าแบบ
ปั่นเงิน
ถ้าไปในช่วงที่แบบโอ้โหงานเช็คเข้ามาตรึมเลยใจมันจะแบบ นะอยากรับงานอะไรอย่างเงี้ยครับ
รีวิวชีวิตคู่ช่วงนี้หน่อยแบบว่าเออหลังแต่งงานมา
หลังแต่งเป็นไงบ้างใช่ไหมครับ
อ่า
so far so good ครับดีมากเลยคือช่วงนี้กวางก็ยัง move in เข้ามาอยู่ในบ้านที่แบมอยู่กับคุณพ่อคุณแม่อยู่นะครับแต่ว่าซื้อที่ไว้ เรียบร้อยแล้ว ครับผม
ก็คือจะบุกบ้าน
ใช่ก็จะมีโครงการ
วางไว้เท่าไหร่ วางงบไว้เท่าไหร่
วางโอ้โห พูดยากครับยังไม่รู้เลยพอดีว่าถ้าวางไว้มันก็บานอยู่ดี <laughs> งั้นอาจจะต้องวางต่ำๆไว้ก่อน วางต่ำๆไว้ก่อน ช่วงสร้างเนื้อสร้างตัวใช่ครับ
แต่มีที่ไว้แล้ว
ซื้อที่แล้ว
ซื้อแล้วที่ประมาณที่ไหนอะไรยังไงย่าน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 
ซื้อแล้ว ประมา ณ
แถวแถวบ้านเดิมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อใช่ครับแบมอยู่สุขุมวิท101ตอนนี้ย่านแถวบางนาตราด
อ๋อ
อาจจะไกลออกไปหน่อยเพื่อได้พื้นที่อะไรเงี้ยครับเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ก็ จะมีแต่ มีอายุมากขึ้นใช่ไหมครับแล้วก็เดี๋ยวถ้าเราจะสร้างครอบครัวมีลูกก็น่าจะต้องใช้แบบพื้นที่สีเขียวอะไรเงี้ยครับก็น่าจะเหมาะ กับการแบบเอ้ยมีพื้นที่มี outdoor space มีธรรมชาติประมาณนั้น
คือก็ปลูกใหม่เป็นบ้านปลูกใหม่
ใช่ครับยังคิดไม่ออกเลยว่าด้วยงานเยอะขนาดนี้จะ manage กับการวางแผนเรื่องการปลูกยังไงครับ
ระดับแบมแล้วก็คือ
แล้วแบบแบมแล้วโยนให้คุณพ่อคือคุณพ่อนี่ส่ายหน้าเลยเพราะว่าเขาบอกว่ารู้ตัวว่าจะต้องตกมาถึงเขาแน่ๆ
อ่า
คือแบบ <laughs> เขาจะต้องช่วยแบบดูหน้างานช่วยวางแผนช่วยอะไรเพราะว่าเขาก็โอ้โหสร้างบ้านมาเองไงใช่ไหมครับเขาก็จะรู้ส่วนเราก็ไม่รู้พยายามจะแบบหาเงินมาก็บางทีก็ใช้เงินแก้ปัญหาหรืออะไรอย่างเงี้ยครับแต่บางทีอันนั้นมันก็ไม่ใช่คำตอบก็ต้องแบบดูเป็นด้วย
ค่ะวางงบไว้สักกี่สิบล้านคะ
ครับ ยังไม่ได้ถึงกับวางขนาดนั้น
20 30 40 50
อะไรประมาณนั้นฮะแถบๆนั้น
50
<laughs>
50 ล้านนะ
ขอวางไว้ ไม่รู้สิฮะวางไว้30ก่อนดีไหมฮะประมาณนั้น
โอเค ประมาณกว้างๆไว้ก่อน
บวกลบใช่ครับ
โอเคงั้นตอนนี้ก็คือรับงานได้ยาวเลยถึงปีหน้า
รับงานได้ยาวครับใช่หรือควรจะบอกเยอะๆไว้งานจะได้เข้ามา
เออ
เออ
ใช่ไหมฮะ
เออ
ละฮะ
เพื่อจะหายอดไว้
วางไว้สัก100ครับพี่ๆขอความกรุณาทุกกล้องเลยนะฮะทุกช่องทาง <laughs> มาได้เรื่อยๆครับ
แล้วแบบมีแผน
ขอบคุณมากครับ
ใช่
ขอบคุณครับ
ในสายอาชีพเราแบบ
ในสายอาชีพใช่ไหมฮะ ก็รู้สึกว่า ดีนะครับคือหมายถึงว่าโอกาสเข้ามาเรื่อยๆแล้วพยายามคว้าทุกโอกาสให้ได้เต็มที่ทำงานให้แบบ ผลลัพธ์ออกมาดีที่สุดลูกค้า happy คนดู happy พี่ๆสื่อมวลชน happy ได้ผลงานได้ key message ของลูกค้าครบอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนั้นก็ รับมือกับมันไหวใช่ครับแล้วก็เหมือนแบบ เหมือนไม่ได้มาทำงานครับคือหมายถึงว่าสนุกกับการขึ้นเวทีอะดรีนาลีนหลั่ง เจอกับศิลปินเยอะใช่ครับใช่
ลิซ่า
ใช่
เออรอบนี้มาแล้วจะมีโอกาสได้เจอไหม
รอบนี้ใช่ไหมฮะได้ยินว่าเพิ่งได้ยินว่ามาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว รอบนี้ยัง ใช่รอบนี้ยังเห็นว่าเข้ามาสำหรับช่วงเหรอฮะใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ช่วง
ใช่ใช่แถลงข่าว
อืม ช่วงอ๋อแถลงข่าวโอเคผมทำตอนที่เจอคราวที่แล้วกับ VTV ใช่ ตอนนั้นเป็นงานแรกหลังงานแต่งเลยแล้วก็เจอพี่แจ๊คใช่ครับใช่
ซึ่งจริงการ
แต่คราวนี้ยัง
ทำงานกับศิลปินระดับนี้เป็นไงบ้างแบบทั้งแบบพี่แจ็คบ้างลิซ่าบ้างก็มา
ครับ
เก็บมาหมดแล้วคุณแฟนเก็บมา
หมดแล้ว
ก็ไม่ถึงเก็บมาหมดครับแต่ก็ดีใจเก็บก็เจอมาเยอะอยู่เหมือนกันครับ
หมดแล้ว
ค่ะ
ดีครับสนุกดีมันก็ท้าทายคือหมายถึงทุกงานมันก็จะมี โจทย์ของมันทั้งในเรื่องของข้อจำกัดทั้งเวลาสถานที่ผู้คน อะไรพวกนี้ฮะซึ่ง หน้าที่เราก็เหมือนแบบทำให้เต็มที่ในข้อจำกัดนั้นๆที่มี
แก้ปัญหาเฉพาะหน้า
แก้ปัญหาเฉพาะหน้าใช่ครับบางทีบางคนก็อาจจะไม่ได้มีโอกาสซ้อมไม่ได้มีโอกาสเจอแล้วเราก็ต้องพยายามจะอุดรูต่างๆที่แบบคาดการไว้แล้วว่าเฮ้ยมันจะสามารถมีตรงนี้ได้ไหมเราสามารถช่วยตรงไหนได้บ้างประมาณนั้นครับ ดีครับ
บอกเลยว่านอกจากคิวทองแล้วก็แบบว่า เอ้ยหลายคนอยากเป็นแบมอะไรอย่างงี้ได้อยู่ข้างศิลปิน
อ๋ออยากเป็นเออ
มี moment แบบอยากตามรอยพี่แบมอะไรอย่างเงี้ย
ดิ ก็ดีใจครับดีใจพอได้มาเป็นพิธีกร มันก็ได้เจอคนเยอะนะครับแล้วก็แต่ละคนก็อาจจะเป็นบุคคลที่แบบแต่ละคนชื่นชอบหรือติดตามอยู่แล้วเราก็ได้มีโอกาสได้กระทบไหล่ <laughs> สนุกดีครับ
แต่กว่าจะมาถึงวันนี้มันก็ไม่ได้ง่ายเนาะ
ไม่ง่ายครับไม่ง่ายเลยก็ ให้ทุกงานมันเป็นเหมือนแบบ learning ไปในตัวของมันเองด้วยครับก็คือทำงานไปด้วยแล้วก็แบบพยายามจะพัฒนาอยู่ตลอดด้วยครับผมก็ดีครับถือว่าเป็นอะไรที่สนุกเหมือนแบบ ได้เรียนรู้ไปด้วยได้เงินไปด้วย
เอออันนี้สำคัญเนาะ
<laughs> เออ ใช่
เออ
ไม่ต้องแบบจ่ายตังค์เข้าคอร์สเรียนแต่ว่าเรียนในการทำงานเนี่ยแหละแล้วก็สะสมไปเรื่อยๆครับ ครับผมประมาณนี้ขอบคุณมากครับ